โหลสวัสดีครับอยู่กับผมบิ๊กแอส
อุ้ยสัตว์ตกใจ
วันนี้ผมได้ขนมมา นี่ ฟูฟู ขนมไข่เหรอ
เค้กค่ะ
เค้กไข่นะครับ กับ นี่
อุ้ยใช่
ชานมไข่มุก นี่ผมจะมา ASMR ครับ โอ้ หอมมาก แหละเหม็นปากตัวเองไอ้ที่
แล้วมึงจะกินใส่อะไร
นี่ครับ
แล้วมึงจะ เออเออเออ
นี่
อุ้ยอุ้ย
ครับ ว้าว เด้งด้วย
แล้วมึงจะกินอะไร
เด้งด้วยครับ เย้ โอ้โห ชิมเลย
อุ้ย
เค้กไข่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ติดฟัน อ๋อยัง
<laughs> เริ่มแข็งแล้วนะ
กินน้ำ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  ติดคอ อืม
อร่อยนะ
อืม
นี่หน้ามันเป็นอย่างนี้
บอกร้านบอกร้าน
หม่องนี่ครับหม่องนี่มหาสารคามครับ อร่อย
อุ้ยมันกัด ตรงนั้นเลยเหรอ
อร่อยมากครับแนะนำเลยให้ไข่อ่ะ
เอา
ดูครับไส้มัน เริ่มสั่งช็อกโกแลตมานะครับใครอยากให้ผมกินไส้อื่นโดเนทมาได้ นี่
กูไม่ได้กินแล้ววันเนี้ย
อร่อยมาก
เออพาเพื่อนชิมเลย
อ้าวไหนคุณผู้หญิงลองชิมดูหน่อยครับ
ผู้หญิงอะไรวะ
แค้นไอ้สัตว์
แดกกินแดกเบียร์
นี่ครับอันนี้ชานมผมสั่ง นมฮอกไกโดหวานน้อยมา ต้องคนก่อนนะ
เคี้ยวแม่งติดคอจริง เอ้ยอร่อยอร่อย
ดูดไม่ขึ้นไอ้สัตว์ ไข่มุก ไข่มุกเป็นก้อนเลย
มึงกินแล้วชิ้นนั้นอ่ะ
อร่อยมากครับ เฮ้ยคุณแขกรับเชิญก็ต้องกินดิ นี่เราจะได้เป็น ไข่มุก ขนมไข่นะครับเมื่อกี้เราทำใหม่เลยแล้วชิมดู
อื ไม่เชื่อ
ได้ความหนึบของไข่มุกขึ้นมา แนะนำนะครับอร่อยมาก
กินกิน
หม่องนี่มหาสารคามครับ
เราเสือคอ
อันนี้กินไม่ได้นะห้ามกินเนี่ย อุ้ย โทษทีครับ นี่ไข่มุกเป็นเม็ดเลย
อืมทำไมไม่เป็น
ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนี่เป็นไข่เหลี่ยมนะ อร่อย รสชาติเหมือนไข่มุกอ่ะ ไม่ได้พูดเลย
อืม
นี่ ใครอยากให้ผมกินรสชาติอื่นโดเนทมาได้นะครับ
กินดิมึงก็กินอันนี้ดิกินเค้กดิ
เค้ก ราคา120 บาทถ้าครึ่งหนึ่ง60 บาทแต่ไม่มีขายนะครึ่งหนึ่งอ่ะพูดเฉยๆ
จอยเดือด
อุ้ย หล่น
ไข่มุกเหรอ
ใช่ นี่ครับ
แล้วทุเรศ
เฮ้ยกินยังไงก็ได้ดิช่องกูอ่ะ
อืมอืมอืม
กูเลยขอโทษนะครับที่ไฟบังหน้านิดนึง นี่มีไส้ช็อกโกแลตด้วย
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
นี่ครับมีไส้ช็อกโกแลตแบบเด้งๆเลยครับมือผมไม่ได้สั่นนะเนี่ย
นี่ไงครับ
มือผมไม่ได้สั่นนะเนี่ย
อุ้ยบิ๊กแอสมันร่วง โอ้ยอะ
สดใหม่เลย
สดใหม่เลยจากเตาเหรอ
จากกล่องใหม่เนี่ย เอากล่องไป เดี๋ยวผมกินให้ดูดีกว่า นี่ ไส้ยังชุ่มๆเลยนะ ชุ่มๆเลยนะ
ชุ่มชุ่ม ชุ่มชุ่มคืออะไรอะ
ตรงกลางจะนุ่มนะตรงหน้าเนี่ยแต่นิ่มๆนิดนึง
กรอบมาก
กรอบ นี่ ถ้าคำเท่านี้จะพอดีเลย ถ้าแค้นก็สั่งน้ำมากินด้วย
แล้วถ้าคำว่า
ถ้าแค้นนะให้ล้างแค้นด้วยน้ำ อย่าไปตีกัน
อืม แบบ
เค้กไข่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ก็คือแบบ เขาทำดีมากนะ ให้ราคาแบบ จุใจเลย120 บาทได้ค่ะได้เท่านี้ ได้กล่องเท่านี้
เอามาเทียบกับหน้ามึงเลย
ดูหน้าผมกับกล่องนะ
เหี้ย
หน้ามึงใหญ่ไป
ผมน่ารักกว่าเอาจริง
น่าเหี้ย
อ๋ออิ่มแล้ว
เดี๋ยวผมไปกินให้หมดก่อนนะ ก็คือแบบ ไอ้เหี้ยแค้นชิบหายไอ้ขนมเหี้ยเนี่ย
จะไปกัด อ้าว ร่วงหมดไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรผมมีคนเก็บให้
ใครกิน
ก็คือไข่มุกเขาดีมากนะ ก็คือไม่ไปไหนเลยเฮียอยู่แต่ก้นเนี่ยอยู่แต่ก้นแก้วเลยไอ้สัตว์
มึงก็อยู่เกินมึงพ่อใครอ่ะ ผู้หลังมึงเลย
ซื่นใจ
ไม่เป็นไรอะครับ
ก็คือถ้าอยากกินก็ผมแนะนำได้นะ เดี๋ยวอยากให้ผมไปรีวิวร้านไหนบอกได้นะครับให้ผมไปซื้อมากินนะผมไม่ไปทำอยู่ร้านนะผมเขิน
เป็นแล้ว
ก็คือแบบ นั่งท้อว่ะกินเฮียเนี่ย
ทำไม มึงเหนื่อยไหม มึงเหนื่อยไหม
ติดแค่ผมแล้ว นี่วัยรุ่นฟันดำ ก่อนหน้านี้ผมเป็นวัยรุ่นฟันเหลืองนะ ผมเป็นวัยรุ่นฟันดำแล้ว นี่เดี๋ยวเข้าปากหมดเลยคำนี้ อุ้ยอันนี้หูไอ้สัส ผมไม่แนะนำให้ดมเข้าจมูกนะมันจะสำลักให้กินดีกว่า
ใคร
ช็อกโกแลตก็คือดีอ่ะดูดิ
เหรอเหรอ เชี่ยไม่ไหวละ
นี่ ช็อกโกแลตก็คือดีมาก ทำไมไม่เห็นอ่ะฮัลโหล ช็อกโกแลตก็คือดีมากนะ
ไปอีกไปอีกโฟกัสอีก โอ้กล้องกะ
Very good คำนี้คำสุดท้ายละอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย โอเคดีผมโชว์ 3 2 1
เย้
เฮ้ย
ลงไม่ได้สัส
น้ำตาม
อะไร
คือ
อะไรนะ ดูคลิปดูคลิป
ก็จบไปแล้วนะครับขออภัยในคำหยาบแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายเอ้ยไม่ใช่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอ้โหโคตรเท่ครับน้องๆไปละ